ตุ้มตุ้มมันน้ำเลย
มาข้างหน้าเนี่ย ปับปับเลยละ
เอาแม่พี่เกมสามอ่ะ
เดี๋ยวลง เลือกเอาทำไงอ่ะ ทันมันเลยเด็ด
เลือกเอาเลือกเตะเกมตั้ง
ลงเร็ว นับเลยขึ้นมา
0-0
เลือกเลยนะ
โอ้เกิดไม่เกิดว่านะ
มันมีคำว่า
กอบ ใครโทรมากอบ
จะอัดตัวสักหน่อย
เบอร์อะไร ไม่รู้อ่ะ
นับ
กูนี่กลายเป็นไก่
นั่น
ของที่นี่เลย
โอ้
0
ลอยไปหาไอ้สัตว์เอ้ยอยู่ไกลเกินนะ
หากุญแจรถ
ให้มันจะได้หรือผมก็ไม่รู้
มันรอเก็บของมาดิ
รอตีเลยรอตีเลยเดี๋ยวเกมไปให้ โอ้ อยู่ไกลเกินนะ
เลือกลงเลยพี่
เอาไว้ที่ตัว
เดือดแรงใช่ปะอะไรวะ
โนคอมเมนต์ บายพี่ตัว
ครับไม่ดีช่วย
3-1
ตามโจงเดียวเลย
ตามหนึ่ง สี่สอง
2-3
เหมือนกันแหละ
จะต้องเล่นคนเดียว
เอาเองก่อน
โทษ
4-2
เดี๋ยวไม่เกี่ยว
ยืนรอรับเลย
ว่า
เอา เดี๋ยว ตุ้ม
เฮ้ยเหรอ
นะ
3-4
โอ้ยมึงแล้วล้มอ่ะ เรื่องขาบ้าน มันจะไป โอ้โห
ดีว่ะ
อะไร
4 เท่า
ไม่
เฮ้ยเอา
3-4 อยู่ 3-4 อยู่
เอาไปกินอย่างนั้นเอาไปกิน
เฮ้ย
ต้องเป็นบอส
5
โอ้ตายมาดูสู้เขาได้ได้นะเด
เฮ้ยกูไม่ตั้งใจมึงไม่รู้ ไม่คนอย่างนั้นตัว
โอ้ แม่ง
อยากให้ลมพัดเข้าเลย
วงส่วนโลกเกียร์
4-5
โอ้ย
ไม่ต้องหมุนนะ
เดี๋ยวเนี่ย
พูดโดนตะกร้อเลยจะนี่นะ
ตายพี่ว่ะ
ยืนกลางเลย
แทบใจเลยไอ้เหี้ย
ให้ดูเอา จะเปิดได้
ไม่เคยกดแล้วอ่ะ
สี่
เลือกขั้นนี่จะไปพูดได้ไง
ตาม
ครับ
ตาม
โอ้พี่ตัว
เบา
ไม่สั่นพี่
เข้าว่า
มาแดงแท้เลย
เบาว่า
ที่ตาต้องมา
ใส่ไฟขาด ใส่แล้วขาดถึงไว้ต้องขาด